ตรงเชิงเรื่องนี้จบลงแล้วเหรอ ฉันหายใจไม่ออกจริงๆใครว่าลืม ลี่สินยูทิ้งความคิดเล็กๆน้อยๆของคุณ ยังไม่ออกไปจากที่นี่ ตงเฉิงคุณมีความคิดอะไร ลี่สินยูออกจากห้อง บังเอิญได้เจอหัวจือหมินที่กลับมา เกิดอะไรขึ้นกับพี่ ทำไรอยู่พูดเรื่องไร้สาระต่อหน้าแรมเวอร์หนึ่งและดีขอให้ฉันอยู่ห่างจากคุณในอนาคต พี่ชายที่มีชื่อเสียงคือฉันไม่คู่ควรกับคุณ เป็นเรื่องปกติที่แวนนี่จะไม่ชอบฉัน ต่อไปเราจะเป็นพี่น้องกันยูฉันไม่อยากเป็นพี่น้องกับคุณ คุณรออีกครั้งค่ะ ฉันจะไม่ปล่อยให้แม่ยอมรับคุณ พี่ชายแดมิง เมื่อโมแบเหม่งแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่รอบๆ จูบที่ริมฝีปากของเขา มาบ้านผมทีหลัง พ่อแม่ของฉันจะไม่ทราบ เชื่อฉันเถอะว่าคุณไม่ยุ่ง ฉันจะไปคุยกับคุณ เช้าวันรุ่งขึ้นของเม็ดเดียว โฮยแวนถึงปรากฏตัวที่ประตูบ้านของแวนยูอาเซินทำไมคุณมาที่นี่เร็วจัง เห็นสหายกลับ กลับไปเมื่อคืนนี้ อาเคนฉันทำอาหารเช้า คุณกินกับฉัน แซมบิบิวพาชายคนนั้นไปที่ร้านอาหาร คุณมักจะกินสิ่งเหล่านี้ ใช่ แต่คุณต้องไม่อิ่ม เดี๋ยวไปทำก๋วยเตี๋ยวอีก นั่งให้ฉันมา ในไม่ช้าหวยบอลเปิลก็ปรุงบะหมี่ เจ็บรอยโอกาสและหยุด มีอาการวิงเวียนศีรษะที่ชั่วร้ายในชีวิตก่อนหน้านี้ ในความงุนงง รู้สึกว่ามีคนปั้นก๋วยเตี๋ยว คือรสนี้ ดังนั้น ชามก๋วยเตี๋ยวในเวลานั้นทำโดยทุกไว้บอลจืนให้ฉันกิน ผู้ไว้บอลทืนเห็นว่าดวงตาของเขาเป็นสีแดง ไม่รู้จะคิดอะไร โยโย่เกิดอะไรขึ้นกับคุณ มันไม่อร่อยเหรอ ชัดนาง ฉันแค่คิดถึงแม่ของฉัน บะหมี่ที่คุณทำมีรสชาติเหมือนที่แม่ทำแกงวิวไม่กล้าบอกเขาเกี่ยวกับชีวิตก่อนหน้านี้ของเขา ได้แต่หาข้ออ้าง ชอบกินคำว่า ต่อไปฉันจะทำเพื่อคุณที่บ้าน เมื่อทั้งสองออกไป แกนสแวซิวก็มาทำร้ายวิวด้วย ฉันเห็นหัวแรบิงซ่อนตัวอยู่ไม่ไกล ไม่ต้องกังวลฉันมีคนจ้องมองเขา ให้ตายสิไอสารเลวนี่พยายามจะทำอะไร เหมือนหนูในรางน้ำจริงๆ คนหน้าขยะแขยงทั้งวัน โยโย่คุณรู้ว่าฉันเมื่อคืนนี้ คุณเห็นอะไรที่บ้านไหม สิ่งที่ฉันเห็นชั้นบน บัวแบมีมและอี้สินิวจูบที่นั่น พวกเขาไม่คิดว่ามันเป็นความลับ ฮ่าฮ่าฉันเห็นจีวาเอ เห็นเขาแทบคลั่ง จีวาเอไม่ได้ขอให้อี้ซินยูชำระบัญชี ชุดหลังชื่ออดีต ใบหน้าของจีวารีเปลี่ยนเป็นสีเขียวในเวลานั้น เขาปกป้องจีวาเลอร์ไม่ได้ มีวิธีทรมาน สมควรได้รับมัน ไม่ต้องพูดถึงพวกเขาแค่วันนี้เราจะไปซื้อของที่ไหน ไปห้างสรรพสินค้า หลังจากครึ่งวันหลายคนถือกระเป๋าใบใหญ่ กระเป๋าใบเล็กเดินออกจากห้างสรรพสินค้า จากนั้นฉันก็ไปที่ลานบนถนนแบคิสหนึ่ง นี่คือการปรับปรุงใหม่หรือไม่ ปรับปรุงใหม่เมื่อปีที่แล้ว เมื่อวานแม่ของฉันมีคนมาทำความสะอาด ห้องเราอยู่ไหน เจ็บย้อยอยากรู้อยากเห็นมาก ไปสวนหลังบ้านกับผู้ชาย นี่คือ เขามองไปที่หัวหยวนเฉินอย่างมีความสุข แน่ใจว่าการซูซูไม่ได้ติดตาม เขาจูบริมฝีปากของบัวแบนเธออย่างรวดเร็ว ชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณเคโยโย่ฉันจูบคุณเท่านั้น ไม่เคยจูบใคร ฉันไม่สนใจสิ่งที่คุณทำ ดังนั้นคุณไม่ต้องระวังเมื่อคุณอยู่ที่นี่ อยากทำอะไรก็กล้าทำ ฉันกลัวว่าพวกคุณทุกคนจะสนใจเรื่องนี้ และหลานสะใภ้ก็กลายเป็นลูกสะใภ้ฉันทุกคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากเราเป็นสามีภรรยากันโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้ว อย่าคิดมาก อาเคนฉันจะพยายามเป็นภรรยาของคุณ แค่เป็นตัวของตัวเอง วันที่วุ่นวาย แซนิบิวและดาซูซูเหนื่อยเล็กน้อย พร้อมที่จะนอนและนอนลง ฉันได้ยินเสียงเคาะประตูดังมาจากข้างนอก โยโย่จะเป็นใครในเวลานี้ กลัวคนมาไม่ดี คุณต้องการโทรหาลุงหัว คนที่ทุบประตู เป็นไปได้มากว่าเป็นโรคประสาทของพัวแวบิง เขาพบว่าอีซิลทำผิด ฉันเดาว่ามันจะอยู่บนหัวของฉัน การสู้ๆหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ว โทรหาครอบครัวฮัว แค่โทรศัพท์ดังนานแล้วไม่มีใครรับสาย โยโย่ทำไง เห็นได้ชัด บางคนไม่ต้องการให้เราติดต่อตัวไว้แวมถึง เราไปเจอเขา ขอให้คนเยอะๆ ยังคอยดูเขาทำร้ายเรา ได้ค่ะ แต่รอสักครู่นะคะ การซูซูรีบเข้าไปในครัว ออกมาพร้อมมีดทำครัว ฉันต้องการดูว่ากัวแบมิงกล้าหาญแค่ไหน ถ้าเขากล้าหลอก คุณต้องแฮกเขาให้ตาย ใบหน้าของบัวแดมิงน่าเกลียดในเวลานี้ ทันทีที่ประตูเปิดออกเขาก็ยกเท้าขึ้น และกำลังจะเข้าไปข้างใน หยุดที่อนุญาตให้คุณเข้าไปในบ้าน อารมณ์ของแรดิวิวควรมีขีดจำกัด ฉันมาที่นี่เพื่อรับสมัครคุณแล้ว คุณต้องการอะไรอีก มีอะไรจะพูดตรงนี้ ไม่งั้นก็ออกไปซะ คุณยังต้องการแต่งงานกับฉันไหม กล้าดียังไงมาพูดกับฉันแบบนี้ ป่วยก็ไปรักษา คุณจะไม่ไร้เดียงสาที่จะคิดว่าโยโย่ คุณกำลังล้อเล่นกับลุงของคุณใช่ไหม จูบกับลีซินิเมื่อคืนนี้ คุณลูกค้าไม่ค่อยมีความสุขหรอคะ คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไร ซินยูเป็นน้องสาวของฉัน และทิวิโอถ้าคุณไม่ปล่อยให้แม่ของฉันพูดเรื่องไร้สาระต่อหน้าฉัน แม่ของฉันสามารถส่งบิล คุณควรไปกับฉันและขอโทษบีไม่งั้นฉันจะไม่มองคุณอีก ใบหน้าของคุณใหญ่พอ ให้ฉันขอโทษอีซินิว ฉันเป็นคนที่ทำให้คุณชอบอีซินิว หรือฉันจะให้คุณและอีซินิวของคุณ แม่ของคุณพบจูบที่สนามกลางดึก หากคุณกล้าที่จะเปลี่ยนชื่อเสียงของดวงจันทร์ใหม่อีกครั้ง ฉันจะไม่ปล่อยคุณไป แดนี่รีบหยิบมีดทำครัวจากมือของกลางสวซิว คว้ามันไว้ แต่งงานกับคอของทั่วแดมิงทันที ทำร้ายคุณ คุณเป็นคนบ้า คุณต้องการอะไร คุณบอกว่าฉันทำลายชื่อเสียงของอีซินยูใช่ไหม โอเค คุณแค่รอฉัน เห็นตอน ฉันทีละเล็กทีละน้อยได้อย่างไร ชื่อเสียงของอีซินยูทำให้มีกลิ่นเหม็นเฟิร์คัวแบมิงถ้าคุณฉลาดกว่านี้ อย่ามายั่วกู คุณต้องการทำอะไร นั่นผิดกฎหมาย คุณคิดว่าฉันจะกลัว เรื่องใหญ่คือการพินาศด้วยกัน เมื่อถึงเวลาฉันจะดึงครอบครัวของคุณอย่างแน่นอน ให้ฉันเป็นผู้สนับสนุน ฉันไม่แพ้ฮัวแบมิงเปิดปากของเขาและต้องการพูดคำหยาบ เป็นผลให้เขาได้รับบาดเจ็บและถูกเตะออกไป เขากำเป้าด้วยความเจ็บปวด จ้องไปที่โดยวิวอย่างดุเดือด คุณราคาถูก คุณทำอะไรกับฉัน ฮัวแดมิงเงยหน้าขึ้นมอง เขาได้พบกับสายตาของโบยบอนถือหัวจนหันหลังวิ่งหนีไป อาเฉิน คุณมาที่นี่ทำไม ไม่เจ็บ มอมี ฉันจะไม่ปล่อยให้คนอย่างโฮแบบิงทำร้าย จับบาดแผลไว้แน่นก่อนแล้วพยักหน้าอย่างเร่งรีบ เขาจับมือโพยแบนเผินและเข้าไปในบ้าน ง่วงจังโยโย่ ฉันขึ้นไปนอนก่อนนะ กันซูแอซิลออกจากประโยคและวิ่งหนีไป อาเคนฉันรู้ว่ามันผิด ผิดตรงไหน ความผิดคือเมื่อกี้เตะเบาไป ฉันรู้ว่าตำแหน่งการเตะนั้นแม่นยำมาก ฉันควรปล่อยให้เขาตาย หัวใจของบัวแกมิงตายแล้ว คุณทำความสะอาดเขาอย่างไร้ความปราณีในเวลากลางคืน เขาจะทำสิ่งอื่นๆในภายหลังอย่างแน่นอน ระวังหลังมากกว่า อาเคนฉันรู้ ฉันโทรหาคุณแล้วไม่มีใครรับสาย เป็นผีของลี่ซินยูหรือไม่ ฉันเห็นเขานั่งอยู่ที่ขอบโทรศัพท์เมื่อฉันออกมาและเทน้ำ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าพวกแบมิงมาสร้างปัญหาให้คุณ เขาจะไม่คิดว่าตราบใดที่ฉันไม่สามารถติดต่อคุณได้ หัวแบมิง ให้ฉันไปขอโทษเขาอย่างเชื่อฟัง ไม่เป็นไรถ้ามันไม่เจ็บ ล็อกประตูและหน้าต่างในเวลากลางคืน ผมกลับก่อน เมื่อหัวหยวนเชิญกลับบ้าน ห้องนั่งเล่นของปัวสว่างไสว คุณบอกว่าคุณไม่มีอะไรทำเพื่อตามหาแปนยิวิว ทันทีที่จินปัวให้เห็นคราบเลือดที่คอของลูกชาย มันจะเป็นทุกข์ ก่อนที่ฉันจะไปหาเขา ต่อให้ชนะแค่ไหนก็ต้องสับเสือ ใครจะรู้ว่าสิ่งที่กระตุ้นเขาตอนนี้พวกคุณคงคิดที่จะหนีจากการแต่งงาน หากคุณได้รับทะเบียนสมรสล่วงหน้า ที่ไหนมีหลายสิ่งหลายอย่าง มันไม่ได้พยายามที่จะทำให้เขาตะลึง ฉันจะกลับมาเมื่อถึงเวลา เขาจะเกลี้ยกล่อมฉันเหมือนที่เขาเคยทำอย่างแน่นอน ฉันจะยืมยีผู้ไว้บาทอีกครั้ง เฉินปรากฏตัวในห้องนั่งเล่นด้วยใบหน้ามืดมน มันเป็นหมัดที่ใบหน้าของรอแดมิง ต้นไม้เล็กๆคุณกำลังทำอะไร พี่ซี แม่มิงจะเรียกคุณว่าลุงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทำไมคุณยังตีคน พี่ใหญ่ถ้าสอนลูกไม่ดี ฉันไม่รังเกียจที่จะสอนให้พี่ใหญ่ โยโย่เป็นภรรยาของฉันแล้ว หากคุณกล้าที่จะนับลูกคิดบนหัวของเขาอีกครั้ง ฉันสามารถละทิ้งครอบครัวรัวได้แล้ว อนาคตยังเอามาได้ แต่พี่ใหญ่คิดว่าฉันจะให้โอกาสคุณ ใช้ชีวิตภายใต้มือของฉัน อุยแรงถึงมองคนสองสามคนอย่างเย็นชา หันหลังเดินสวนหลังบ้าน ตรงเฉิงหมายความว่าอย่างไรกับลูกคนที่สี่เมื่อคู่นี้ เขาสละสิทธิ์ในการรับมรดก จะไม่ทะเลาะกับเราอีก นี่คือสิ่งที่ดี ไม่มีเขาแย่ง จากนั้นโอกาสของเราก็ยิ่งใหญ่ขึ้นตามธรรมชาติ แล้วตั้งแต่เขาสละตำแหน่งนั้น เหมือนกันไหมที่สละทรัพย์สินของครอบครัวและรับมรดก ชายชราคนนี้ไม่ได้พูดถึง คิดออก คุณสามารถทำงานกับลูกคนที่สองและสามในเรื่องนี้ ในระยะสั้นเขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในกองทัพ เจ็บโยโย่ที่ยังรวยขนาดนี้ เขาไม่ได้แย่ขนาดนั้น หนูจะไปหาลูกคนที่สอง ลูกคนที่สามมีการสนทนาที่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ จี้ไวตอบทันทีด้วยรอยยิ้ม เมื่อฉันเงยหน้าขึ้นและเห็นยี่ซินอยู่ฉันไม่มีความสุขมาก ยังไม่รีบกลับบ้านเลย เมื่อเร็วนี้ฉันจะหาบ้านส่วนตัวให้คุณ คุณอยู่บ้านรอฉันแต่งงาน หน้าลานหนูยังอยาก ไม่อยากแต่งงานตอนนี้ ไม่เล็กคุณปฏิบัติมากขึ้น ฉันยังสามารถหาคุณที่ดี มิฉะนั้น กลับไปที่บ้านของคุณเอง จะร้องให้อะไรที่นี่ แพงจะตาย ลี่ซินยูหันหลังกลับและวิ่งออกไป ใบหน้าของบัวแรหมิงจะเจ็บจนตาย ไม่ได้ไปเกลี้ยกล่อมเขาด้วย ไม่กี่วันผ่านไปในพริบตา แค่มีพี่บอมองดูตัวเองในชุดแต่งงานของเธอ ด้วยรอยยิ้มอันแสนหวานบนใบหน้าของเขาบอยคุณดูดีจริงๆ สวยเหมือนหวานเลย สู้ๆฉันประหม่าเล็กน้อย ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรมาก แต่ตอนนี้มันประหม่าจริงๆ มีความสุขเกินไปหรือเปล่า คนที่ฉันคิดว่าจะแต่งงานคือเขา ฉันประหม่ามาก นี่จะทำให้หัวใจเต้นเร็วมาก ลุงโยโย่โมเก่งจัง ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ความรู้สึกอยากอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต ในเวลานี้ย่านกูเล่แม่ของแกงสแวซิว เข้ามาจากข้างนอกด้วยใบหน้าที่มีความสุข นักท่องเที่ยวโวโยมาถึงแล้ว หน้าลานใคร เขาสงสัย เมื่อมองย้อนกลับไปฉันเห็นคนไม่กี่คนที่เข้ามา ลุงกับป้า พวกคุณมาที่นี่ทำไม หยวนเชิญเป็นคนที่โทรหาเรา เราโยโย่โตเป็นสาวใหญ่จริงๆ คุณพูด คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะโทรหาป้าใดเมื่อคุณแต่งงาน ถ้าไม่ใช่เพราะความอยุติธรรม พวกเราไม่มีใครรู้ ลุงพูดในสิ่งที่ฉันพูด ฉันหมายถึงสิ่งที่คุณแต่งงานกับโรแบมิง แค่อย่าบอกฉัน ฉันจะไม่มาไหน หัวแบมิงไม่ใช่คนซื่อสัตย์เมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก โชคดีที่สมองของคุณไม่ได้แย่ขนาดนั้น ลุงขอโทษ มันเป็นความผิดของฉันมาก่อน ฉันควรฟังคำพูดของคุณ คุณผากเส้นเขา หยวนเชิญเป็นพ่อที่ดี วันข้างหน้าจะเป็นพ่อที่ดี วันนี้เป็นวันแต่งงานที่ยิ่งใหญ่ของคุณ นี่คือสิ่งที่ลุงของคุณเตรียมไว้ให้คุณ กูบูฟองกล่าว พอเปิดเคสที่เอามา ส่งมอบให้กับแบนียูลุงไม่ได้ดูแลคุณมากพอตลอดหลายปีที่ผ่านมา นั่นคือทั้งหมดที่ฉันสามารถให้ได้ในตอนนี้ ขอบคุณนะคะ คุณลุง หน้าใหญ่ การซูซูจะวิ่งเข้าไปในห้องอย่างมีความสุข เจ้าบ่าวอยู่ที่นี่ เมื่อแบนยันกัวออกจากห้องและเห็นโฮยแวนทึงยังพอใจเขามาก ก่อนหน้านี้มีภารกิจ มันทำกับโฮยแวนซึกเขาอายุเพียง 24 ปี แต่มันยอดเยี่ยมอยู่แล้ว เขามีบทบาทสำคัญในภารกิจนั้น ลุงกับป้า จำสิ่งที่คุณสัญญากับฉัน ลุงโปรดวางใจ เข้าไปข้างในโยโย่กำลังรอให้คุณถาม หลังเข้าห้อง พวกดวงตาของวันเทิงอยู่บนใบหน้าของแดมิวิวอย่างสมบูรณ์ โยโย่ฉันจะแต่งงานกับคุณและกลับบ้าน ถึงช่วงเสิร์ฟชา ลุงกับป้าเป็นของทุกคน ป้าโปรดดื่มชาโปรดดื่มชา อีวันเทิร์นเรามอบโยโย่ให้กับคุณ ขอให้เธอดูแลเขาให้ดีในอนาคต ถ้าคุณกล้ารังแกเขา เราจะไม่ปล่อยคุณไป คุณลุงโปรดวางใจได้ ฉันจะเคารพรักและเข้าใจเขาในอนาคต จะไม่ปล่อยให้เขาทำผิด มีคนแต่งงานแล้วหน้าโต คิดทุกอย่าง อยู่ใกล้ๆกับสามี รางวัลและปริมาณ ถ้าทำผิด อย่าลืมกลับบ้านและพูด อย่าลืมว่าคุณยังมีอาและอา น้าพบคำ ฉันจะไม่เป็นไร ส่งให้พ่อทันที สนุกกับหมูบ้านสมบัติกำลังจะตาย กลุ่มไปที่ห้องโถงบรรพบุรุษของพ่อค่ะ พี่ชายล็อบบี้8ออง11ยื่นเครื่องหอมในมือให้ทั้งสองคน พ่อกับแม่ นี่คือสามีของฉัน ชื่อของเขาคือโทยแบนถึง ฉันพาเขามาที่นี่เพื่อดูพวกคุณ พ่อแม่ฉันชื่อลูคยแบนซึ ขอวางใจนะคะ ฉันจะดูแลวิวให้ดีที่สุด ให้เขานั่ง หลังจากที่ส่วนของผู้ถือหุ้นหมดทูกรถก็สตาร์ท ขับรถไปที่ลานบ้านบนถนนแบที่หนึ่งโวดองเล็บเมื่อครอบครัวมองดูลานบ้านใกล้พระราชวังตองหามน่าเกลียดมาก พ่อนี่ลำเอียงเกินไป ลานนี้ไม่เคยแจ้งให้เราทราบ ให้ลูกคนที่สี่โดยตรง คือปู่ มันหมายความว่าอะไร เราไม่ใช่หลานเขาเหรอ มีเพียงลุงเท่านั้นที่เป็นลูกชายของเขา ตรงเฉิงพ่อหมายความว่าไง ไม่ใช่เพราะลูกคนที่สี่สละสิทธิ์ในการรับมรดก ชดเชยให้เขาที่นี่นะคะ นี่คือบ้านบรรพบุรุษของหญิงชราของฉัน ฉันจะให้ลูกชายของฉันรักคุณ นางหัวบังเอิญออกมา เพิ่งได้ยินการสนทนาของพวกเขา ถามด้วยสีหน้าเย็นชา รองยีฉันไม่รู้ รู้ว่ามือของหญิงชราคนนี้ และบ้านดีๆแบบนี้ ควรจะดีขึ้นเล็กน้อยสำหรับเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตอนนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย เป็นเรื่องง่ายที่จะได้ยินพ่อของคุณพูดว่าครอบครัวของคุณเป็นครอบครัวนักวิชาการในช่วงปีแรกๆ พ่อของคุณยังคงเป็นผู้นำในโลกวรรณกรรม ต้องมีบ้านดีๆมากมายภายใต้ชื่อของพวกเขา เกี่ยวอะไรกับคุณ แม้ว่าฉันจะมีบ้านหลายร้อยหลังในชื่อของฉัน นั่นคือยาจีนของลูกชายฉันด้วย คุณไม่ฟังเรื่องไร้สาระของเขา มันบอกไปแล้ว ของในบ้านของหลงยีนั้นง่าย มันง่ายที่จะจัดมัน โฮดองเองเป็นฉันที่พาเขามาตั้งแต่เขาอายุ7 ขวบ ถ้าเขาอยากจะหยุดจริงๆ นานมาแล้ววิเวิงหยุดพวกเขาจากการพูดคุย ตอนนี้มันเป็นแค่การแสดงให้ฉันเห็น ณ จุดนี้โฮยแวนถึงและแท่งอยู่ก็มาที่ห้องจัดงานแต่งงานเช่นกัน ลูกสะใภ้คนโต พี่สะใภ้คนที่สี่ของคุณสวยไหม ยินวาเรียนไม่คิดว่าหญิงชราจะถามเขาในทันใด ใบหน้าของเขามืดลงจนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ฉันแต่งงานกับโยโย่กับดีๆเข้าบ้านไวเจ็บอยู่ในห้องแล้วถอนหายใจอย่างลับต่อ แต่งงานครึ่งเก้าก็เหนื่อยเหมือนกัน โยโย่ทำให้คนทำบะหมี่มากเกินไป ฉันจะนำมาให้คุณ โซโซขอบคุณวันนี้ เราเป็นพี่สาวที่ดี พูดแบบนี้จะไม่เห็นโลกภายนอกหรือ ฉันเพิ่งเห็นโรแดมิง จ้องมองที่หัวใจของคุณ คุณคิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาในวันนี้ ถ้าเขากล้าที่จะอยู่ในโอกาสเช่นวันนี้ เกิดอุบัติเหตุ มีเขาผอม ยังไงก็ระวังหน่อย เจ็บเฮียงตอบ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวในชาม สักพักก็มีเสียงเคาะประตู ฉันจะไปดูอีสินอยู่ คุณทำอะไร ฉันมีเรื่องจะทำร้ายโยโย่ เจ็บร้อยหัวคุณไม่กล้าเห็นฉัน คิดว่าตัวเองหน้าใหญ่ขนาดไหน จะคิดว่าไม่กล้าดู เขาให้เขาเข้ามาอย่างรวดเร็ว ลี่สินยูก้าวเข้าไปในบ้าน การแสดงเป็นห้องใหญ่ ทำไมบานิวิวถึงมีชีวิตที่ดีเช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าเป็นเด็กกำพร้า ทั้งพ่อและแม่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร แต่มันเกิดขึ้นที่ฉันไม่เพียงแต่ต้องพึ่งพาผู้อื่น ไม่รวยเท่าซางโยโย่ มีบางอย่างที่ผู้เขาวิว คุณเกลียดฉันมาก ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นกับฉัน คุณยังต้องการให้ฉันพูดเกี่ยวกับเรื่องของคุณ ที่วาเรนพบว่ามันเป็นเรื่องของเวลา ฉันโตมากับพี่จือหมิง คู่รักในวัยเด็ก ถ้าไม่ใช่เพราะรูปร่างหน้าตาของคุณ เราจะไม่มาไกลขนาดนี้ ตอนนี้ฉันมาที่ยาเพื่อหาใครสักคน แต่งงานกับฉันโดยไม่ตั้งใจ คุณพอใจแล้ว วอแดหมิงรักคุณไม่ดีเหรอ เขาไม่กล้าแม้แต่จะแต่งงานกับคุณ พอใจไม่เห็นด้วย ดูเหมือนว่าโรแดมิง ไม่ใช่คนรับผิดชอบ ฉันไม่กล้าส่งหัวล้านให้คุณหา ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น สู้ๆหรือฉันกล้าใช่ไหม คุณเห็น ถ้าฉันไม่ถามอาเคนว่าเขาจะแต่งงานกับฉันไหม ฉันไม่สามารถแต่งงานกับผู้ชายที่ดีได้ ใช้ท้าพ่อแม่ของคนที่ฉันชอบต่อต้าน ให้เราอยู่ด้วยกัน ฉันจะพยายามทำให้พวกเขาเห็นด้วยอย่างแน่นอน เกิดอะไรขึ้นถ้าคุณใช้วิธีการบางอย่าง ลี่ซืนยูคุณมีอะไรอีกไหม ถ้าไม่เป็นไรก็ระบายความโกรธออกมา ใบหน้าของกามซูแอซิวบูดบึ้ง ลุกขึ้นดึงคนออกไป จนกว่าประตูจะปิด การสู้สู้มาที่เตียงทันทีและนั่งลง โยโย่คุณคิดว่าเขาจะทำจริงๆเหรอจ้ะ ซูสินิวจะทำทุกอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เราทุกคนพูดอย่างชัดเจน เขาไม่เข้าใจจริงๆ เห็นแม่งยุ่ยมั่นใจมาก คำพูดของการซูซูตั้งหน้าตั้งตารอว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป งานเลี้ยงมาพร้อมๆกับโรงแรมปักกิ่ง หลังจากเสิร์ฟชา แดนบีเพิ่งนั่งลงและพักผ่อน ฉันได้ยินเสียงที่น่ารำคาญของพ่อแดมิง ดินแบมิเวียว จริงหรือแท้ของคุณ แผลที่ข้อหายดีแล้ว เปลี่ยนเรื่องเล็กน้อย ฉันถามคุณว่าคุณมาจาก ตั้งแต่แรกเริ่มฉันแต่งงานกับอาสีของฉัน ใกล้กับของฉัน ทำไมตอนนี้ฉันไม่รบกวนคุณ คุณไม่ชินกับมัน คนอย่างคุณน่ารังเกียจจริงๆ เห็นต้องการและต้องการ ทำไมคุณไม่ไปสวรรค์ ถ้าไม่ใช่สำหรับคุณที่จะทำให้การสมคบคิดเหล่านั้น ก่อน ไม่มีทางที่พ่อแม่ของฉันจะยอมให้ฉันแต่งงานกับคุณ ฉันทำให้สมรู้ร่วมคิด ให้ครอบครัวของคุณวางแผนทรัพย์สินของฉัน สมรู้ร่วมคิดในขณะที่คุณมีความสัมพันธ์กับลิซิลและให้คุณแต่งงานกับฉัน สมรู้ร่วมคิดที่คุณหนีจากการแต่งงานเมื่อคุณแต่งงาน หยิกฉันด้วยความตายฮวยแวนทือกลับมาหลังจากส่งแขก ทันทีที่วอแดบินเห็นเขาเขาก็หันหลังกลับและวิ่งหนีไป ไม่เป็นไรเขารังแกคุณ ไม่ไม่ เขาวิ่งมาถามฉัน เป็นเพราะคุณที่จงใจเข้าหาเขา ฮวยแวนที่ตกตะลึงครู่หนึ่งแรนิยิวรีบจับมือเธอแฮกสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่มีทางที่ฉันจะย้อนเวลากลับไป หยุดสิ่งเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้น ดังนั้นอย่าทำเพราะบางคนที่ไม่เกี่ยวข้องและส่งผลต่ออารมณ์ ดีหรือไม่ดีฉันเชื่อคุณ เรากลับบ้าน แซนิยิวพยักหน้า จากนั้นกับวูวิแบนทึนกลับไปที่ลานบนถนนเบกิซีด้วยกัน มึงไปต่อ ฉันทำความสะอาดข้างนอก จากนั้นฉันจะไปล้าง เจ็บโยโย่เข้าห้องน้ำเพิ่งตรงเข้าไปในอวกาศ อาบน้ำสบายตายในพื้นที่ รู้สึกว่าทั้งตัวจะหอมและหนา ที่ออกมาจากอวกาศ เขาหยิบของขวัญทั้งหมดที่เขาได้รับออกมาแล้ววางลงบนเตียง มันเกิดขึ้นที่บอยแบนด์เถินก็เข้ามาด้วย อาเคนมาจัดเรียงซองจดหมายสีแดงกันก่อน ไม่หิวไม่หิวมาก้า มานับเงินกัน ต้องจดไว้ในสมุด เพื่อว่าเมื่อเราคืนของขวัญในภายหลัง เพิ่งรู้ว่าต้องกลับเท่าไหร่ ดูแวงอยู่นับเงินอย่างมีความสุข บอยแบนด์เถินรู้สึกได้ทันทีว่าเขาน่ารักมาก ชอบเงินใช่ ไม่ชอบหรอ บอยบันดือจับมือเขา เอาของใส่มือ ทำไมคุณประหยัดเงินได้มากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เบี้ยเลี้ยงของคุณสูงขนาดนี้เลยเหรอ วันนี้ของฉันคือ 160 หยวนต่อเดือน นอกจากนี้ยังมีโบนัสภารกิจบางอย่าง ฉันมักจะไม่ใช้เงินเป็นจำนวนมากในกองทัพ เลยเก็บไว้ แม้ว่าผู้แบนถึงจะได้รับเบี้ยเลี้ยง 160 หยวนในตอนนี้ ไม่กี่ปีที่ผ่านมามีไม่มากนัก และเขาสามารถประหยัดเงินได้ 20,000 หยวน เรียกได้ว่าน่าประทับใจทีเดียว ปกติคุณไม่เสียเงินหรอคะ ไม่มีที่ไหนที่ต้องการฉัน ถ้าใช้เงินเยอะ แล้วทำไง ฉันสามารถได้รับเมื่อเงินของขวัญได้รับจากตู้ผู้คุยเพยหันหลังกลับ จากนั้นเขาก็พบกับดวงตาที่ยิ้มแย้มของหญิงสาวตัวเล็ก เฉินมานี่สิ รอเขาเดินมาหา จู่ๆผู้หญิงตัวเล็กก็เอื้อมมือไปโอบคอเขา โยอาเฉิน คืนนี้เป็นคืนแต่งงานของเรา คุณจะไม่ทำอะไรสักอย่าง แบรนด์นิวิวเห็นได้ชัดว่าขี้อาย คำที่พูดได้ แต่มันทำให้คนรู้สึกท่วมท้นเล็กน้อย ยังไม่มืดเลย ฮ่าฮ่าทอทอ อาเคนคุณไม่ได้คิดผิดใช่ไหม โวยแบนถึงมองไปที่การยั่วยุในสายตาของผู้หญิงตัวเล็ก ความนับถือตนเองในที่ทำงาน จุกตรงขึ้น ไม่รู้ว่านานแค่ไหน แล้วเขาก็ค่อยๆปล่อยเขาไป เสียงผู้ชายแหบ มีบางอย่างที่ทำอะไรไม่ถูกในน้ำเสียงของเขา อยากกินอะไรตอนกลางคืน คุณไม่ต้องไปบ้านเก่าตอนกลางคืนหรือ เราแค่กินเอง ไม่ต้องกังวลกับพวกเขา ที่บ้านมีผักไหมคะ ไปซื้อผักกันแล้วกลับมา ใช่ฉันคิดว่างานแต่งงานจะยุ่งมากในวันนี้ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงถูกวางไว้เมื่อคืนนี้ ร้องหมดแล้ว อาเคนมากินบะหมี่กันเถอะ ง่ายง่ายแล้วฉันจะทำตอนนี้ หลังอาหารเย็น มันจะมืดแล้ว ลมยังหนาวอยู่บ้าง อาเคนฉันหนาวนิดหน่อย คุณช่วยพาฉันกลับบ้านได้ไหม หลังจากที่คนดีอุ้มเขากลับเข้าไปในบ้าน วางเขาลงบนเตียงโดยตรง คุณพักผ่อนก่อน ฉันจะไปล้าง ผู้ชายคนนี้รู้หรือไม่ คืนนี้เป็นคืนแต่งงานของเรา งั้นเดี๋ยวไปล้างหน้า เจ็บโยโย่ออกมาจากห้องน้ำอีกแล้ว ฉันไม่เห็นทูวิแวนทึง ก็ตรงไปนอนพักผ่อน เมื่อเขาตื่นขึ้นมา เปิดตา มันเกิดขึ้นที่ผู้ชายออกมาจากห้องน้ำ อาเสินเมื่อกี้คุณไปไหนมา ออกกำลังกายก็ไป อาเคนคุณรู้ไหมว่าวันนี้วันอะไร รู้ว่าไม่มีใครรู้ดีไปกว่าฉัน วันนี้ฉันมีความสุขแค่ไหน เคยดูถูกตัวเองสำหรับสาวน้อยที่ตัวเล็กมาก ให้กำเนิดจิตใจที่ไม่ควรมี หลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับเขาและโพแบมิง รู้สึกเหมือนหนูในรางน้ำ แต่ไม่คิดสิ่งที่เกิดขึ้นในงานแต่งงานของเขา ดีใจด้วยซ้ำที่เขาเลือกฉัน ฉันไม่กล้าคิดว่าเขาแต่งงานกับรัวแบมิงจริงๆ อนาคตจะเป็นอย่างไร ไอ้ก้าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ดังนั้นในงานแต่งงานวันนี้ หลายคนพูดถึงการแต่งงานของเรา ฟังมากไปไหม ดังนั้นผู้ชายคนนี้จึงเริ่มเสียใจไอ้คนคุณเสียใจที่แต่งงานกับฉันไหม ไม่ ทำไมคุณไม่แต่ต้องฉัน โยโย่คุณยังเด็กอยู่ ฉันอายุ 20 ปี และฉันยังเด็กอยู่ที่ไหน ยังไม่พัฒนาหรือดีมาก ควรใหญ่ ควรเล็ก เหมาะมากชัดต่อ เมื่อเห็นการเคลื่อนไหวของเขา มุมปากของบวยวันเธอกระตุกอย่างควบคุมไม่ได้ ปวดท้องแล้วคุณอ่อนโยนสักพักอย่าร้องไห้ มันจะไม่ เจ็บปากไว้โฮไม่นานก็เสียใจ สุดท้ายก็เหลือแต่ความยุ่ยวนของผู้ชาย บ้านหัวทางนี้ พี่สินยูเฝ้าดูวอแดบิ่งเข้าไปในบ้านพร้อมๆกับเหล้าเป็นเพราะเจ็บที่โยโย่แต่งงาน ดังนั้นพี่ชายแดมิงเสียใจ ซื้อไวน์กลับมามากมาย ขังตัวเองอยู่ในบ้านเพื่อเมา เมื่อเขาแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่บ้าน จากนั้นเขาก็มาถึงประตูของวอแบมิงเคาะเบาเบา นัดบอดที่บราเดอร์แม่มิงหายากสำหรับฉัน แม้ว่าเรื่องครอบครัวจะดี แต่ไม่ใช่คนดี ก็เป็นเช่นนั้น ถ้าอย่างนั้นทำไมฉันไม่ต่อสู้เพื่อตัวเอง เข้าไปในบ้าน เขาเดินตรงไป ข้างบัวแบมิงครึ่งเหมา เช้าวันรุ่งขึ้นทำร้ายความรู้สึกสบายต่อ ทั้งตัวเหมือนโดนรถขับ เจ็บและเจ็บ ไม่สบายหรือเปล่า เอลเจ็บ เกลือเขาเจาะเข้าไปในอ้อมแขนของเขาอย่างเขินอาย ไม่กล้ามองหน้าเขา ดังนั้นมันจึงควบคุมไม่ได้จริงๆ ตอนแรกยังจำได้ว่ายังเด็ก แต่เมื่อฉันได้ลิ้มรสของเขาจริงๆ ก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ นอนอีกสักพัก ฉันจะไปซื้ออาหารเช้าแล้วกลับมา อยากกินอะไร เค้กงาไผ่นกกระจอก หลังจากที่ผู้ชายออกไป เจ็บย่อยออกกระพริบเข้าไปในพื้นที่ พร้อมที่จะไปอาบน้ำที่ดี เพิ่งเห็นในกระจก เมื่อร่องรอยที่คลุมเครือบนร่างกาย เปิดหน้าส้มแดง ข้างหน้าอย่า ปรากฏว่าได้กินจริงๆ ไม่เหมือนหมาป่าบ้า บางครั้งเรื่องไร้สาระของผู้ชายก็ไม่สามารถฟังได้ แต่ผู้ชายที่แข็งแกร่ง รสชาติดีจริงๆ หลังจากที่ทั้งสองกินอาหารเช้า เพิ่งขับรถไปที่บริเวณกรมทหาร เมื่อพวกเขากลับไปที่บ้านของหัว เห็นได้ชัดว่าบรรยากาศไม่ถูกต้อง ลุงลานนะฉันไม่มีจริงๆ มันคือพี่จื้อหมิงเมา ใครรู้จักเขา ฉันไม่ต้องการพาเขาไปในตอนนั้น คุณต้องไม่ฟัง ตอนนี้โอเค ยิ่งคิดก็ยิ่งโมโห เห็นจื้อหมิงเช้านี้ยังไม่ตื่น และไปที่ห้องของเขา เป็นผลให้ฉันเห็นทั้งสองเปลือยกาย วันนี้เป็นวันที่ป่วยวันเผินและแคนวิวกลับมา ญาติหลายคนมาที่บ้านแต่เช้า พอได้ยินการเคลื่อนไหวก็วิ่งไปดู โกรธฉันจริงๆฮาวาหลานอย่าโกรธเลย ตั้งแต่ลูกทั้งสองเป็นแบบนี้ ปล่อยให้พวกเขาแต่งงานกันเถอะ ใช่ฉันได้ยินมานานแล้วว่ายายหมิงชอบพระจันทร์เสี้ยว คุณก็รู้จักเขาดีเหมือนกัน คนที่ดีกว่าคนอื่นแน่นอน ญาติหลายคนยังชักชวน คุณต้องรับผิดชอบในการทำลายผู้หญิง พี่สะใภ้ไม่อยากรับผิดชอบใช่ไหม สิ่งนี้ทำคนเดียวไม่ได้ ฉันรู้ว่าฉันมาที่นี่ก่อนหน้านี้ อาจจะดูเวอร์ชั่นสดก็ได้ นี่ไม่สามารถ ถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไป ครอบครัวรู้ของเราเป็นใคร พี่ใหญ่ปูฝังพูดถูก หากมีเด็กอยู่ในท้องของพระจันทร์เสี้ยวนี้ จากนั้นเขาก็ไม่ต้องมีชีวิตอยู่จริงๆ นิวมูนเป็นเด็กที่มีมารยาทดี เติบโตขึ้นมาเคียงข้างคุณ หลังจากแต่งงานกับแม่หมิงฉันจะให้เกียรติคุณเช่นกัน ใช่ครับ ฉันจะทำร้ายผู้หญิงคนนั้นและไม่รับผิดชอบได้อย่างไร ไม่ว่ายังไง พ่อแม่ของนิวมูนช่วยชีวิตคุณไว้ พี่ใหญ่ไม่สามารถเนรคุณได้ขนาดนี้ พี่ชายของคุณพวกเขาพูดได้ดี เมื่อนายหัวได้ยินการสนทนาของพวกเขา เขาเดินเข้ามาด้วยใบหน้าบูดบึ้ง พระจันทร์ใหม่ยังเป็นที่ที่คุณดูเติบโตขึ้น ตอนนี้สิ่งต่างๆได้เกิดขึ้นแล้ว จากนั้นให้พวกเขาสองคนเล็กทำให้การแต่งงานเสร็จเร็วขึ้น พ่อเขาเป็นลูกสาวของฉันครึ่งหนึ่ง สิ่งนี้จะทำงานได้อย่างไร ก็ไม่ใช่โปรเหมือนกันมีอะไรเหรอ ไม่โบดองแหลงต้องการข้ามเรื่องนี้จริงๆ แต่คราวนี้ชายชราพูด เขาไม่สามารถเล่นตายต่อไปได้ จากนั้นเลือกวันที่ดีและจัดงานแต่งงาน ตงเฉิง โหดองแองจ้องไปที่จีมไว้พร้อมคำเตือน ได้แต่นั่งโกรธ คุณสองคนกลับมาแล้ว ไปที่บ้านแม่ของคุณ กินข้าวที่บ้านแม่ตอนเที่ยง ผู้ไว้วันเกิดที่ดีได้รับบาดเจ็บ ตรงไปที่ร้านเล็กๆที่นางหัวอาศัยอยู่ โชคร้ายจริงๆ พ่อคุณโกรธอะไรกับพวกเขา ทุกวันให้กำเนิดช่วงเวลาเช่นนี้ในวันนี้ ทำไมไม่โกรธ แม่เราแค่ใช้ชีวิตของเราเอง ไม่จำเป็นต้องโกรธพวกเขา แม่ที่ดีฟังคุณ อย่าโกรธพวกเขา มาดามหัวจับมือที่เจ็บโยโย่ เขาจ้องไปที่ป่วยแบนถึงอย่างสวยงาม อย่าไปเทน้ำหนึ่งแก้วให้ลูกสะใภ้ของคุณ ผู้ไว้แบนถึงหันหลังกลับและเดินออกไป เมื่อคืนเขารังแกคุณโดยไม่มีแม่ โยโย่อย่าโทษแม่ที่ถามเรื่องนี้ แม่ของคุณไปเร็ว ฉันเกรงว่าคุณจะไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ แล้วถ้าเจ็บก็ทุกแทน แม่เธออ่อนโยนมาก ดูแลหนูด้วย คุณวางใจได้งั้นก็ดีแล้วค่ะ มีอะไรที่สามีและภรรยาคุยกัน แม้ว่ามันจะเป็น ก็สามารถสื่อสารกันได้ดีนะคะ จะได้มีความกลมกลืนกันมากขึ้น นึกว่านางหัวต้องเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างดังเดิม แต่ไม่คิดว่าในเรื่องนี้ กล้าหาญกว่าที่คิดไว้มาก แอคคำไม่เป็นไรในเรื่องนั้นใช่ไหม